สวัสดีครับผม มื้อนี้พามารีวิวบ้านสวนครับผม <coughs> บ้านสวนที่เฮ็ดไปแล้วเพิ่งเสร็จครับ แต่ว่าบ่ได้มาอยู่ครับผมก็เลยจะมารีวิวให้เบิ่งของผมเองครับผม ของบ่าวเปียวเองครับ เพิ่งเฮ็ดเสร็จไปมันหมาดครับผมแล้วก็ขึ้นเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าคนไปนอนในบ้านนอนอยู่บ้านแม่คือเก่าครับผมแต่ว่าอันนี้เป็นบ้านสวนบ้านตากอากาศเนาะครับเนาะ นี่ครับ ไปผมพาไปเบิ่งครับผม ผมเพิ่งมาทำความสะอาดเมื่อกี้นี่ครับ ทำความสะอาดจักหน่อยครับผมนี่ครับ แต่ว่ามันจะอาจจะรกแน่นะครับเด้อรกหลายครับนี่ มีแต่หญ้า <laughs> คนบ่ได้มาอยู่ครับนี่ เบิ่งหญ้าครับ โอ้โห เดี๋ยวจะได้ มาถางออกครับผมนี่ เขี่ยผักไส้ก็มีครับ ออมใส่หนูเด้นะครับนี่ของผมจักหน่อยนี่ครับเนี่ย บรรยากาศ เช้าๆครับผมยามมื้อเช้าครับ อยู่หน้าครับผม อาจจะรกเนี่ยก็บ่ได้ยังบ่ได้มาตัดหญ้า ตรงนี้ออกครับผมหน้าบ้าน ข้างหลังข้างใต้ก็จะเป็นทุ่งนานะครับเด้อ น่าจะของเองครับผมแล้วก็ป่ายาง ของแม่ ตรงนี้ก็เป็นป่ายางของแม่กันครับ นี่ ป่ายางตัวนี้จะเป็นป่ายูคา ของผมปลูก ครับผม นี่นะครับ เป็นบ้านสวนบ้านตากอากาศครับผม ผมเฮ็ดไว้ ถ้าอยู่ยามหนาวหรือว่ายามที่ เฮามาผ่อนคลายเนาะครับเนาะ เบื่ออยู่ในบ้าน เวลาเบื่ออยู่ในบ้านเฮาก็ออกมาทุ่งนามานอนเล่นอยู่นาพี่ครับ กวาดไปได้สักพักแล้วครับ นี่ครับเดี๋ยวจะให้เบิ่งกว้างๆ นี่นะครับ เป็นบ้านสวนนะครับเป็นบ้านสวนนะครับเด้อเป็นบ้านสวนที่ <coughs> หรือว่า เวลามี ปาร์ตี้มีหยังเฮาก็มากินอยู่ทุ่งนาทุ่งไร่ทุ่งนา จะบ่ได้รบกวนในบ้านเนาะครับเนาะจะบ่เสียงดังในบ้านไปเบิ่งข้างในครับผม ถามว่าหมดหลายบ่ ก็พอฟังเลยครับเด้อ ของมันแพงครับซุมื้อนี้ครับผม ของแพงแฮง หินก็เป็นหินกาบเสานี่ครับ หินกาบท่า ลง แลกเกอร์ นี่ครับ เฮ็ดแบบเรียบง่ายครับผม มีรูปแม่ รูปพระ นี่ประมาณนี้นะครับ ยังบ่ได้ขนตู้ขนหยังมาใส่ครับผม ประตูเป็นประตูบานเดียว ผ้าม่านกะสีนี้ครับ ประตูเลื่อนเปิด หน้าต่างกะมีอยู่5บานครับผมหน้าต่าง ผ้าม่านกะสีเดียวกันหมด ครับผม ก็จะประมาณนี้ครับผมครับ ห้องกว้างมี3 เมตรห้องนอนนะครับเด้อตรงนี้จะเป็นห้องนอนผมครับ นี่ ตรงนี้จะเป็นห้องนอนแต่ว่า ได้มานอนตอนที่ขึ้นบ้านใหม่ครับผม บ้านใหม่ก็จะขึ้นบ้านใหม่ก็ได้มานอนอยู่ครับ <laughs> แต่ว่าก็เฮ็ดไว้ ห้อง3 เมตร ครับนี่ นะครับห้อง3 เมตร ที่นอน คนบ่ได้มาอยู่ก็ขึ้นสั้นไว้ครับ เอาสั้นไว้คนบ่ได้มาอยู่ นี่ครับ จะเป็นประมาณนี้ บ้านสวน บ้านสวนครับผมบ้านตากอากาศ บ้านตากอากาศเนาะครับเนาะ ปัดเพิ่งเลี้ยวครับขี้เกียจหลายหลายขี้เกียจครับผม ห้อง3 เมตร นี่ครับ กว้าง ตรงนี้จะเป็น2 เมตรครับนี่ครับ กระเบื้องเป็นลายใหม่เนาะครับเนาะกระเบื้อง นี่ครับ ห้องโถงห้องนึงครับผมก็ถือว่ากว้างครับผม บ้านสวนแบบนี้ถือว่ากว้าง ก็เป็นบ้าน พักบ้านเช่าก็ได้ครับผม นี่คือเป็นบ้านสวนนะครับเนาะ นี่ตรงนี้จะเป็นครัวครับผม นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นครัว ครบหมดทุกอย่างครับเครื่องครัวเครื่องหยัง ครบหมด พวกหม้อพวกหยังแต่ว่าคนบ่ได้มาอยู่ครับเฮ็ดไว้ หรือว่าบางครั้งน้าก็จะมาอยู่ครับผมน้าจะมาเล่นมาหยังอยู่นี่เนาะครับเนาะ นี่น่าจะมากรีดยางให้ตรงนี้ครับผม นี่ครับน่าจะมากรีดยางตรงนี้ให้น่าจะมาอยู่นี่ อยู่ข้างนอก เฝ้าบ้านไปครับผมแล้วก็นี่ครับข้างบ้าน เพิ่งทำไปแล้วใหม่ๆครับผมครับประมาณบ่กี่เดือน ประมาณนี้ครับหลังบ้าน นี่ครับ หลังบ้าน น้ำ ป่ายูคา สวยๆครับบรรยากาศยามมื้อเช้า กับป่ายางแม่ครับผม นี่ครับประมาณนี้ ก็บ่น้อยเด้อครับเด้อ ถามว่างบเท่าใดงบประมาณ 200,000 กว่าครับ งบบ้านหลังนี้ นี่ครับครัวซิงค์ จะเป็นกระเบื้องโทนสีดำครับผมกระเบื้อง งาม ออกแบบเองหมดทุกอย่างครับผมผมจะออกแบบเองแล้วก็คิดเองครับบ้านหลังนี้ครับ นี่ครับ เป็นบ้านสวนแบบออกแบบเองในความคิดของผมเองหมดทุกอย่างผมจะได้แบบนี้ผมก็ สั่งหน้าว่าเฮ็ดแบบนี้ครับผมหน้าเป็นคนทำให้เด้อครับเด้อหน้าเป็นช่างครับ มันก็เลยก็ถือว่าถูกแฮงเด้อครับเด้อหน้าเพราะว่าหน้าเพิ่นเป็นคนเฮ็ดให้เป็นคนสร้าง ถ้าไปจ้างคนอื่นก็จะหมดหลายนะครับ ห้องน้ำครับผมห้องน้ำกว้าง ความยาวนี่เมตร 80ครับ ความกว้างเมตร 80ความยาว2 เมตร 90ครับผม ครับคือเบื้องสีห้องน้ำจะเป็นทุนจริงครับผมห้องน้ำ เป็นซักล้างนี่ก็เรื่องห้องน้ำนี่ครับ น้ำสะดวกสบายเปิดน้ำบาดาลครับผมเจาะน้ำบาดาล นี่ครับ น้ำมีน้ำบาดาล ไหลดีครับผม นี่ครับ เพิ่งจะไปไม่ของมีครบหมดทุกอย่างครับผมของ แต่ว่าคนยังบ่ได้มาอยู่ครับผม ถือว่า สะดวกสบายครับ บ่น้อยบ่ใหญ่ครับผมนี่ครับห้องน้ำก็กว้างขวาง ถ้าไผไปไผมาครับแวะมาเล่นน้ำได้ครับผม บ้านเปียวบ้านนาครับผมนี่ครับ จะเป็นแบบนี้นะครับเด้อคร่าวๆครับผม แต่ว่า คนยังบ่ได้มาอยู่ปานใดบ่ได้อยู่ถาวรนะครับ เฮ็ดเป็นบ้านสวนบ้านตากอากาศ บ้านพักตากอากาศบ้านสวนครับผม กินลมชมวิวยามหนาวจะงาม ยามเขาเหลืองนะครับบรรยากาศ จะประมาณนี้ งามดีครับ ช่างนี่จะเป็นหน้า ค่าแรงค่าหยังเล็ดถือลงจักน้อยครับผม ที่จริงนี่ของแพง <coughs> ของแพงหลายครับแต่ว่า ผมจะไปทาสีใหม่ครับผม สีน้ำมันทา ที่จริงมันจะเป็นสีน้ำทามันลอก ตรงนี้ครับคิ้วครับ ลอก ผมจะเอาสีน้ำมันมาทาโอ้สีน้ำมาทาแทนสีน้ำมัน นี่ก็บ้านสวนจะประมาณนี้ครับ บ้านสวนครับ สร้างแล้วใหม่ๆครับผม ด้วยน้ำพักน้ำแรงเจ้าของ นี่ครับ เป็นบ้านสวน บรรยากาศบ้านสวนครับ ไปไปมากะมาแวะได้เด้อครับเด้อ มาเล่นนำบ่าวเปียวได้ครับ นี่แหละ หนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ ห้องครัวจะเป็นห้องโล่งห้องโถงแบบนี้นะครับ นี่ บรรยากาศติดป่ายางครับผม ป่ายางพาราของแม่ครับ ข้างล่างจะเป็นสวนหนึ่งครับผม สวนป่ายางพาราของแม่คือกันครับ พู้นครับผม วิวบรรยากาศ เก็บบรรยากาศมาให้ เคยกินบ่ครับผักกาดหญ้า งามๆครับผม กำลังขึ้น เดี๋ยวผมจะเก็บไปกินกับป่นมื้อนี้ละ ผักกาดหญ้าตรงนี้กำลังงามครับ เคยเห็นบ่ครับผักกาดหญ้า เดี๋ยวผมพาไปเบิ่ง นี่นะครับเด้อผักกาดหญ้า นี่ ผักกาดหญ้ากินกับป่น มันจะหอมคือจั่งแมงดานี่ครับ นี่ หอมคือแมงดาเด้อครับเด้อ นี่ งาม นี่ หอมปานแมงดาพุ้นแหล้ว กลิ่นมันครับ ตัวสุดยอด อาจจะรกแหน่จักหน่อย คนบ่ได้มาอยู่ ไปๆมาๆครับ เวลาอยากมาตากอากาศค่อยมา โอเคเนาะครับเนาะ รีวิวบ้านให้เบิ่ง บ้านสวนผมเองครับ ดูครับผม โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ